สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนคลิปนี้บ่าวทองกสิพาพี่น้องมากินซอยจุ๊ครับพี่น้องมากินนำกันเด้อ ตับหวานตับหวาน
ไงวะ
เนื้อ
มีไงได้ป่ะ
โอ้ เนื้อซ่า
เออ ได้แล้วเดี๋ยวครับ เออ
เป็นไง
อืม
มาพี่น้องจวดๆพี่น้อง
ขม เนื้อสดๆเลย
สดๆเลยบ่ มาพี่น้องตับหวาน ตับหวาน นี่พี่น้อง
อืม
เนี่ย หลายๆครับพี่น้อง ส่วนหนึ่งก็สิก้อยครับ มาพี่น้องไม่กินซอยจุ๊ครับพี่น้อง อยู่ที่อูช่างแตงต่อเจริญคือเก่าครับพี่น้อง
แซ่บนะ ลูกพี่บ่อยู่
<coughs> ลูกพี่บ่อยู่ กลับบ้านซะ
เธอบอกนะครับ
เอา อ๋อ
ผมได้ใจครับ
ขนาดบ่เอาเบิ่งเอา
ก็เพื่อนจะต้องใส่นี่
พ่อนี่ครับ นะ
อืม
ไปพี่น้องไกลๆก็ได้ บ่เห็นสัตว์
เอาลูกเขาแล้วเนี่ย
เอาอ่ะ
แถว
แก้ว
เอาลูกเขาใช่ละ
ลูกเต๋าเต๋า ฮะเต๋าอ่ะโอ้โห
เอามา
อ้วน
ตับหวานตับหวาน ตับหวานพี่น้อง นะ
เนี่ย
ฮะ ขาไปเลย ครับ เอาลิ้นให้ลูกพี่นั่นไป อาหารสิงโตครับพี่น้องนี่ล่ะ
เอาเลยเนี่ย
เอาเลยเอาตายให้ ก็ต้องพูดพร่ำทำเพลงจะทราบ
ต่อครับ
นะ ครับพี่น้องมากินซอยจุ๊ครับพี่น้อง แป๊บนึงนะเดี๋ยว ไปกินก่อน
โอ้ เห็นว่าแก้ว
มาเบิ่งน้องบีมกินมา
แก้วอ่ะ
อาหารสิงโตอะ สั่งเล่ก็บ่มาวะ เล่ ใหญ่ เดี๋ยวค่อย อันนี้กัน เครื่องเสียง นานๆ ที่ค่อยได้กินเนาะ เชฟกัน เชฟดิงอะ พวกที่โซ่ฝีมือว่าสิเฮ็ดก้อยครับพี่น้อง ก้อยดิบเลย โลหนึ่งเท่าไหร่
โลหนึ่ง
300 กว่า
280
ก็ไปเก็บ 300
300 พอดี
มานี่ มา มา
ไปผม 300 เจ้าเนาะ แพงเนี่ย ผมมีเครื่องในเดียวเนี่ย
ไงนี่ สั่งเล่ครับพี่น้อง
น้อยๆ ก็ได้ น้อยๆ ทุ่งน้อยน้อย
ใส่เลยทางนี้เลย
เสียงหัวแถว
นะ เป็นไง ดูดนี่ปุ๊บๆ ได้
แก้วผม
โอ้ย บ่ขมอยู่เลย
ผมเกิน
แม่นแนวมันตัวนั้น
ผมดิ เรื่องแก้ว
เอา เชฟเอา เชฟเฮ็ดอีกเอา กรึบ โอ้ย เอามา เอาพี่น้องมา
ผม
ครับพี่น้อง ส่วนนี้ก้อยครับพี่น้อง ง่ายๆ เลย เกลือ
ใส่เลย
ใส่หลาย ปลา
เนี่ย ผม เออ เผ็ด
เผ็ดบ่ เอาเผ็ดเลยนะ ดีพี่น้อง ดีอยู่พี่ ดีมัน
ยังก่อน มีนะ
โอ้ย ลืมเลือดไป เลือดจังเลย โอ้ ชูรสห่าเอ้ย ขาดบ่ได้ห่าเอ้ย
เกือบ เกือบ
ผงนัวครับพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย ต้นหอมครับ จวดจวดจวดพี่น้อง จวด ซิมก่อน
ครับ
เนี่ย
ซิมก้อยเนาะ สะท้อนแสงจักหน่อยครับพี่น้อง โอ้โห ติดถนนคือเก่า
ครับ
นะพี่น้อง ลองเบิ่ง ครับพี่น้อง มาถึงท้ายคลิปบ่าวทองกะขอขอบคุณพี่น้องที่เกียรติติดตามรับชมบ่าวทอง เบิ่งแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวทอง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ